มาดู SAM part สองครับ ตอนที่เราทำไป part ที่แล้วน่ะ ผมทำไปประมาณวันที่ ยี่สิบหก เมษาปีนี้ ปีนี้นะ ตอนนั้น SAM ยังอยู่สูงสุดบาท สามสิบแปด สตางค์อยู่เลย ตอนนี้ไปชน สอง บาทแล้ว ไปชน สอง บาทแล้วนะ นะครับ ตอนนั้น low อยู่แค่บาท ยี่สิบ เอง บาท ยี่สิบ เองนะครับ ตอนนี้ SAM ทำราคาสูงสุดอยู่ สอง บาทนะครับ สอง บาทนะ และทำราคาอยู่เมื่อก่อนเนี่ย เตี้ยสุดเนี่ย อยู่บาทยี่นะ คืออยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ที่คุยกันอะ part แรกนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้แนวรับขยับขึ้นไปครับ บาท ห้าสิบ แล้วนะ บาท ห้าสิบ สตางค์แล้วนะ แต่แนวรับหลังพิงฝาที่ผมดูนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะครับ บาท สามสิบสี่ นะ บาท สามสิบสี่ นะ นะครับ และแนวต้าน แนวต้านแรกคือบาท หกสิบเก้า แนวต้านถัดไปคือบาท แปดสิบ แนวต้านถัดไปคือบาท แปดสิบห้า นะครับ part สองคุยกันแบบนี้ก่อน สมมติอาทิตย์หน้านะ จะวันใดก็เถอะ คุณเห็นแท่งนี้ไหม เห็นแท่งล่าสุดนี้ปะอ่า ผมขยายดู เห็นแท่งล่าสุดนี้ไหม ไส้ด้านบนยาวมาก ปิดเขียวเล็กนิดเดียวเองครับ โอกาสจะย่อมีสูง โอกาสจะย่อมีสูง ยิ่งถ้าตลาดย่อตัวนี้จะย่อเร็ว เพราะมันอยู่หุ้นแนวต้าน คนจะเทกำไรส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่เข้าสะสมอีกนะครับ จะไม่เข้าเก็งกำไรในด้านสะสมอีกนะครับ นะครับ ผมต้องบอกว่าถ้าอาทิตย์หน้านะ มี เขาเรียกอะไรนะ หลุด หลุดบาท หกสิบสอง นะ เปิดมาวันจันทร์เนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นบาท แปดสิบห้า อีกเลย แล้วหลุดบาท หกสิบสอง มันคือโลของแท่งปัจจุบันครับ คือโลแท่งปัจจุบันคือบาท หกสิบสอง ไฮคือบาท แปดสิบห้า ถ้าอาทิตย์หน้าไม่เห็น SAM เหนือบาท แปดสิบห้า และหลุดบาท หกสิบสอง โอกาสจะย่อมาบาท ห้าสิบ และบาท สามสิบสี่ มีสูง มีสูงนะ ถ้ายิ่งเขาไหลมาจันทร์อังคารพุธเนี่ย ไม่ทำโดจิก็ปิดแดง จะแดงเล็กแดงใหญ่ก็เถอะ แล้วถ้ามาทาบเส้นเหนือบาท ห้าสิบ แล้วแย่ไส้ลงมาบาท สามสิบสี่ คนที่ทุนเหนือบาท ห้าสิบ ครับ ต้องถอย ต้องถอยนะครับ ต้องถอย เพราะมองดูแล้วอ่ะ มันจะเริ่มเป็นย่อมากกว่าขึ้น มากกว่าขึ้นนะแต่ถ้าเอ้ยอาทิตย์หน้าเปิดมานะไม่หลุดบาทหกสิบสองเลย แล้วยังไปขึ้นไปยืนเหนือเหนือบาทแปดสิบห้าด้วย โอกาสจะเบรกสองบาทมีแล้วไปต่อราคาขวามือในกระดานครับช่องละสิบตังค์สองบาทสิบ สองบาทยี่ สองบาทสาม สองบาทสี่ สองบาทห้า สองบาทหก สองบาทเจ็ด สองบาทแปด แต่ขอให้เหนือสองบาทก่อน ขอให้เหนือสองบาทก่อนไม่ใช่พอเหนือสองบาทแล้วมองไปสามบาทไม่ใช่นะ คนละอย่างกันนะครับ ย้ำอีกรอบครับ จุดเข้าสะสมที่ดีของ SAM มันอยู่แถวนี้ ต้นเทรนมันอะ นี่ ประมาณห้าสิบตังค์ ไอโซนพอสองบาทบาทแปดสิบบาทหกสิบครับอันนั้นมันโซนเก็งกำไร แต่ถามว่าไปต่อไหมก็เหนือสองบาทให้ได้ดิ ถูกไหมเหนือสองบาทให้ได้แต่ตอนเนี้ยอาทิตย์หน้าน่ะเอาให้มันเหนือ บาทหกสองก่อน ยังไม่ต้องเหนือบาทแปดห้าเอาให้ยืนเหนือบาทหกสองก่อนแต่ถ้าหลุดลงมายังไงก็ย่อ ยังไงก็ย่อนะครับย้ำอีกรอบนึง SAM อย่าให้หลุดบาทยี่สิบหกสตางค์ เส้นยี่สิบวันจะบอกว่ามันจะเริ่มย่อ และถ้าหลุด ห้าสิบเก้าสตางค์ โอ้ย คนทุนบาทแปดสิบบาทหกสิบจะมารอหลุดห้าสิบเก้าสตางค์มันไม่ make sense นะครับ คุณต้องรีบ stop ตั้งแต่หลุดบาทสามสิบสี่หรือบาทห้าสิบแล้วถูกไหมถูกไหมประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะคุณอยู่ในโซนเก็งกำไรนะคุณอยู่ในโซนเก็งกำไรเขาขึ้นตั้งแต่ห้าสิบตังค์แล้วตอนห้าสิบตังค์คุณไปไหน นะครับคุณจะมาเห็นอะไรสองบาทถูกไหม นะครับประมาณนี้นะ SAM แผนสองประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะนะครับจะกำไรตัวนี้เท่าไหร่แล้วผมไม่รู้วางแผนออกด้วยนะถ้าหลุดบาทห้าสิบแล้วบาทสามสิบสี่สตางค์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ